สวัสดีครับกลับมาพบกับนัทฟอสไนน์นะครับกับบทวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับผมประจำวันนี้ครับวันจันทร์ที่ 26 นะพฤษภาคม 2568 นี้ครับแน่นอนว่ายังมีวิชามาฝากกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ชื่นชอบเรื่องราวเหล่านี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ช่องนี้ของทางนัทฟอสไนน์ไปด้วย ส่วนใครที่ต้องการแนวข้อสอบเพิ่มเติมประจำวันทุกๆวันครับนัทมีให้ทุกวันเหมือนเดิมนะเพียงแค่เพิ่มเพื่อนเข้ามาที่ @NTF9 นะผมนะเข้ามาพูดคุยกันในเรื่องราวของชาวเราได้เลยครับตัวนัทเองนั้นพร้อม standby รับใช้พี่ๆทุกท่านอยู่รวมถึงความบันเทิงนะผมมีครบวงจรเต็มรูปแบบได้เลยนะครับนะไม่ต้องห่วงปัญหาใดๆครับปลอดภัยแน่นอน 100% นะครับสำหรับวิชาวันนี้ก็แน่นอนว่าคัดมาให้เน้นๆครับ2วิชาด้วยกันครับวิชาแรกขอพาไปดูที่รายการสวีเดนออลสเวนคานนะครับระหว่างทางด้านของนอร์ทโคปิ้งที่จะเปิดบ้านพบกับมอร์บี้ครับทีมสุดร้อนแรงประจำปีนี้นะครับส่วนตัวแล้วนอร์ทโคปิ้งในตอนนี้ผลงานก่อนหน้านี้ครับยังถือว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับผมในช่วงก่อนหน้านี้นะฮะพวกเขาเนี่ยมีในเรื่องของการสอบไม่ผ่านไปถึง3ครั้งนะครับเพิ่งจะมาชนะในเกมล่าสุดที่เจอกับซีริอูสเพียงเท่านั้นเองครับสำหรับนอร์ทโคปิ้งวันนี้จะได้กลับมาเฝ้าบ้านอีกครั้งนะครับผลงานในบ้านนอร์ทโคปิ้ง3เกมนะครับที่แพ้รวดเลยนะครับส่วนทางด้านของมอร์บี้เนี่ยผลงานปีนี้ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะในรอบ5เกมเนี่ยสะดุดแพ้ทางด้านของ AIK โซนาทีมจ่าฝูงไปแค่ทีมเดียวเท่านั้นครับนอกนั้นยังคงยอดเยี่ยมเกมล่าสุดนะผมไปชนะฮัมมาบี้มาได้ถึงถิ่นเลยครับเกมเยือนตอนนี้ทางด้านมอร์บี้ก็กำลังอยู่ในช่วงร้อนแรงด้วยนะครับสำหรับทางด้านของมอร์บี้เองนะส่วนตัวเรามองว่าวันนี้เนี่ยทางด้านมอร์บี้นะผมยังคงเป็นทีมที่ร้อนแรงและน่าติดตามครับส่วนทางด้านของนอร์ทโคปิ้งที่ผลงานนั้นไม่ดีเลยครับในฤดูกาลนี้ครับผมยังคงรั้งอยู่อันดับ8นะส่วนมอร์บี้ถ้าวันนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะเก็บ3นะครับก็จะหนีห่างทางด้านของ AIK โซน่าอย่างต่อเนื่องนะครับมองว่าวันนี้เนี่ยมอร์บี้มีโอกาสสอบผ่านมากกว่าฝั่งด้านนอร์ทโคปิ้งครับวิชาแรกให้ดูทีมเยือนอย่างมอร์บี้นะครับ และวิชาที่สำคัญของวันนี้นั่นคือในหน้าของรายการฟุตบอลบุนเดสลีการอบตัดสินว่าใครจะเลื่อนขึ้นมาเล่นในบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับระหว่างทางด้านเอเวอร์เบิร์กครับทีมอันดับ3จากบุนเดส2ครับจะเจอกับทางด้านไฮเดนไฮม์ทีมอันดับ16จากบุนเดสลีกา1ครับเกมนี้เป็นเกมที่2นะเกมแรกเจอกันมาที่บ้านของไฮเดนไฮม์เนี่ยพวกเขานะผมเสมอกันมา2-2ด้วยกันวันนั้นเอเวอร์เบิร์กออกสตาร์ทไปก่อนด้วยนะครับส่วนตัวมองว่าฟอร์มในตอนนี้ของทางด้านทั้ง2ทีมครับเอเวอร์เบิร์กช่วงหลังดูจะมีแรงฮึดแรงใจที่ค่อนข้างดีกว่าครับในการเจอไฮเดนไฮม์ครับผลงานก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาเพลย์ออฟเนี่ยก็ยอดเยี่ยมครับไม่แพ้กันมาเกือบ9เกมติดนะผมเกมล่าสุดก็เจ้ากับทางด้านของไฮเดนไฮม์มาได้แบบสู้ได้เลยสนุกเลยละกันนะครับสำหรับทางด้านของเอเวอร์เบิร์กเองครับเป็นหนึ่งทีมที่เรียกว่ากำลังสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของสโมสรอยู่นะยังไม่เคยเลื่อนชั้นขึ้นมานะครับส่วนทางด้านของไฮเดนไฮม์ครับผมฤดูกาลนี้เนี่ยถือว่าเป็นฤดูกาลที่เรียกว่ารถไฟเหาะเหมือนกันเคยได้โควต้าไปเล่นกับฟุตบอลยุโรปครับสุดท้ายก็ต้องมาหนีตกชั้นนะครับผมเกมล่าสุดเกือบจะเอาตัวไม่รอดนะครับโดยทางด้านของเอเวอร์เบิร์กนั้นมานำก่อน2-0ด้วยกันครับวันนี้แน่นอนว่าจะต้องมาเล่นด้วยความรัดกุมนะเพราะว่าในบ้านเอเวอร์เบิร์กพวกเขาเองก็ดุพอใช้ได้เลยนะครับนักเตะที่น่าจับตาดูของนี่เอเวอร์เบิร์กก็แน่นอนไม่พ้นทางด้านของเฟลิกซ์เอสลานี่นะครับที่ตอนนี้กดไปถึง18ประตูในบุนเดส2เลยครับโอ้ผลงานถือว่าเอกอุมากๆเลยนะส่วนไฮเดนไฮม์ครับวันนี้น่าจะใช้ทีมเวิร์กที่ดีสุดแล้วก็ทางด้านของแพรลิงเกอร์ครับที่เป็นกองหน้าตัวเป้าทำไปถึง7ประตูในบุนเดส1จะเป็นตัวความหวังในค่ำคืนวันนี้นะครับส่วนตัวนักมองว่านะผมพวกเขาทั้งสองเนี่ยนะครับผมเก่งกันคนละด้านนะคือเอเวอร์เบิร์กมีในเรื่องของเกมในบ้านที่ดีนะครับ แม้ว่าจะเป็นบุนเดส2ก็ตามครับแต่บอกได้เลยว่าผลงานของเขานั้นไม่แพ้บุนเดส1เลยครับดูจากเกมที่เจอกับไฮเดนไฮม์มาในเกมล่าสุดก็รู้ดีนะครับส่วนไฮเดนไฮม์ครับอย่างที่บอกไปว่ามีฤดูกาลที่น่าสนใจมากๆได้ไปเล่นถึงยุโรปนะแต่สุดท้ายเนี่ยนะครับผมในเรื่องของความตลกร้ายฟุตบอลนะพอไปถึงแล้ว squad ทีมมันไม่ใหญ่พอครับทำให้ทีมมีปัญหาต้องมาหนีตกชั้นนะครับเพราะฉะนั้นนัดเชื่อว่านะผมในความพร้อมที่มันไม่พอแบบนี้แหละมันอาจส่งผลให้ทางด้านของไฮเดนไฮม์นั้นอาจจะเป็นผู้อกหักในค่ำคืนวันนี้ครับมองเอเวอร์เบิร์กนะผมสอบผ่านได้เลยนะครับในวิชานี้นะครับส่วนพี่ๆท่านไหนที่อยากจะฟังกันเพิ่มเติมนอกเหนือจาก2วิชานี้ก็มาเจอได้ที่ @NTF9 ครับนัดมีในเรื่องของความบันเทิงนะผมรวมถึงในเรื่องของแนวข้อสอบมาฝากกันทุกวันด้วยครับใครอยากได้แนวข้อสอบที่มีให้ฟังทุกๆวันก็มาเจอนัดได้นะผมที่ @NTF9 เลยครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องนี้คลิปนี้ของนัดกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นัดต้องขอตัวลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนครับขอให้คนมีความสุขครับแล้วเจอกันใหม่กับวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ